สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ หก สิงหาคมนะคะ เริ่มจากภาพตลาดเช่นเคยนะคะ ก็ยังถือว่าไม่มีสัญญาณอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะ โดยรวมเราก็มองว่ายังอยู่ในช่วงพักตัวออกด้านข้างนะคะ กรอบการแกว่งตัว สองสาม วันที่ผ่านมานี่ก็แคบแคบเพียงไม่กี่จุดนะคะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยให้สัญญาณซื้อนะคะ เดินหน้านิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เริ่มชะลอตัวลงอีกครั้งนะคะ ก็คาดว่า ดัชนีน่าจะเลือกที่จะทรงตัวต่อไปนะคะ ก็ยังคงแนวรับแนวต้านเผื่อทางลงไว้อยู่นะคะ เพราะว่าขึ้นก็คงไม่กลัวนะคะ กลัวลงมากกว่าก็ให้ไว้ที่ หนึ่งสี่สองสาม ถึง หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็ต่ำกว่านี้ก็ถอยมารอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เช่นเดิมนะคะ ต้านก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดนะคะ ผ่านได้ค่อยบวกขึ้นไปเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดค่ะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็น PTG นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคายังลอยตัวเหนือ อี เอ็ม เอ ห้า วันอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมค่อนข้างดีนะคะ ระยะสั้นโอเคนะคะ เครื่องมือให้สัญญาณซื้อ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กลับมายืน Signal Line Zero Line ได้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นะคะ แนวต้าน สิบห้าจุดแปด สิบหกจุดสอง แล้วก็ Cut Loss สิบสี่จุดเก้า ค่ะ ถัดมาเป็น SEAFCO นะคะ ตัวนี้ราคาวกตัวขึ้นขณะที่ Modified Stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อในเขต Oversold ด้วยนะคะ เราก็มองว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ น่าถือเป็นโอกาสซื้อดัก rebound นะคะ แนวรับก็ประมาณ สิบบาทยี่สิบ นะคะ ต้าน สิบบาทแปดสิบ นะคะ แล้วก็ Cut Loss ที่ สิบบาท ตัวสุดท้ายนะคะเป็น HMPRO ตัวนี้เนี่ยราคาปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันได้นะคะ แล้วก็มีสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะ volume ก็เพิ่มขึ้นอย่างหนาตา ก็คาดว่ารอบนี้เนี่ยจะได้ดีดตัวขึ้นทดสอบ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ ก็คิดเป็นแนวต้านประมาณ หกบาทหกสิบ ถึง หกบาทเจ็ดสิบ ได้นะคะ รับอยู่ที่ หกบาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ